Z T V.
บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด เปิดตัวยนตรกรรม SUV ไฮบริดใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอย All New Yaris Cross ที่ผสานความเป็นเลิศของรถยนต์ Compact Car สอดรับกับสภาพชีวิตในเมืองได้เป็นอย่างดี ควบคู่ไปกับความมุ่งเน้นและความเอาใจใส่ทางด้านสภาพแวดล้อมไปพร้อมกันค่ะ Yaris Cross จะมาสร้างกระแสและยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถ SUV เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่มีความหลากหลายต้องการรถที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้ทุกรูปแบบพร้อมสเปคครบครันในราคาที่คุ้มค่าเป็นเจ้าของได้ง่าย มีอัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์หลากหลายของคนยุคใหม่ได้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ toyota ทั่วประเทศไปกันได้เลยค่ะ